ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา 2 ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ 5 Robux ถึง 15 Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปรีเมคจากคลิปที่ผมสอนไปเนาะเพราะคลิปก่อนผมสอนไม่ละเอียดนะ ก็วันนี้เราจะมาสอนรับ RB Crystal Ball นะครับ กับอีกไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับ คือ RBB Charge นั่นเองนะครับ ซึ่ง 2 ไอเทมนี้ได้จากการโหวตนะครับ แล้วก็มันจะมีเวลาจำกัดด้วยเนาะ ก็คือมันจะหมดเขตวันที่ 8 นั่นเองนะครับ ก็ให้รีบมาโหวตก่อนเนาะ วิธีการโหวตนะครับก็คือให้ทุกคนเข้ามาใน map นี้ก่อนนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนตามผมมาได้เลย ก่อนจะไปนะครับ ให้ปิดตรงปุ่มสีฟ้าๆให้เป็นชมพูก่อนนะ อันเนี้ยไอปุ่มทางด้านขวาที่ว่าเป็นปุ่มแรกนะครับ กดไปเลย โอเคนะครับ เมื่อเรากดปิดแล้วเนี่ยให้ทุกคนมายังจุดสีเหลืองตรงนี้นะครับ และให้ทำการกด E ค้างนะครับ มันก็จะมี cutscene แบบนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการรับ2ไอเทมชิ้นนี้ก่อนนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะว่าไอคริสตัลมันวิธีการรับแล้วก็ไอสร้อยคอเนี่ยมันรับไงนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับ ก็ไอตัวสร้อยคอเนี่ยวิธีการรับคือทุกคนต้องโหวตยูทูบเบอร์นะครับให้ถูก 50% นั่นเองก็ประมาณ 7 รอบนั่นเองนะครับ ก็โหวตให้ถูก 7 รอบนะครับ ก็นี่แหละคือวิธีการรับตัวสร้อยคอ RBB ถ้าเกิดถูกก็ให้ทุกคนเข้าเกมแล้วมารับนะครับ ส่วนต่อมา RB Crystal Ball นะครับ วิธีการรับก็คือเราต้องโหวตยูทูบเบอร์ที่ชนะในทัวร์นาเมนต์นะครับให้ถูกต้องเมื่อเราโหวตเสร็จแล้วแล้วถูกต้องเนี่ยก็ให้เราเข้าเกมมาและให้เรากดรับในเกมนะครับ คือมันไม่เหมือนกับปีก่อนเนาะที่ให้อัตโนมัติเลย วิธีโหวตนะครับ ให้กดปุ่มสีฟ้าที่อยู่ด้านบนนะ โอเคนะครับ เมื่อเรากดแล้วเนี่ยให้เราทำการโหวตเลยนะครับ ก็จะโหวตตามผมเลยก็ได้นะ ก็ให้กดตามลูกศรผมก่อน โอเคนะครับ ก็ให้โหวตตามผมแบบนี้เลยนะครับ คือผมจะไม่พูดอะไรมากนะสำหรับยูทูบเบอร์เนาะก็ให้ดูภาพตามละกันนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราโหวตตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมโหวตไอ้นี่นะครับ ที่ว่าเขาแข่งรอบที่2เนาะอย่าลืมโหวตรอบที่2ด้วยนะ คือโหวตให้หมดนั่นแหละนะครับโหวตตามผมอะส่วนถ้าถามว่าผมโหวตใครผมโหวตแทน QR นะครับ ให้ชนะในทัวร์นาเมนต์นะ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดทุกคนรับแล้วเนี่ย ให้ทุกคนเข้ามาในเกมด้วยนะ ถ้าเกิดมันถูกเนาะถ้าเกิดเราเดายูทูบเบอร์ที่ชนะถูกก็อย่าลืมเข้ามากดรับในเกมด้วยนะครับ มันไม่เหมือนปีก่อนนะที่จะเข้าสู่ระบบเราเลยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มันจะหมดเขตวันที่ 8 นะครับ ใครที่ยังไม่กดโหวตก็ให้รีบมาโหวตด้วยนะครับ โอเคเนาะก็เมื่อเราโหวตเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดตรงคำว่า go back นะครับ เดี๋ยวผมเลือกแทน QR ก่อน โอเค โอเคนะครับ เมื่อเราโหวตเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดตรงปุ่มคำว่า go back ที่เป็นปุ่มสีแดงๆด้านล่างนะครับ กดไปเลย โอ้ย ก่อนจะกดนะครับ อย่าลืมเลือกตรงนี้ด้วยนะ ไอที่ว่าเป็น semi final ผมเลือกเดนิสโอเค เมื่อเราโหวตเสร็จแล้วให้กด go back ปุ่มสีแดงๆด้านล่างเลยนะครับ โอเค เมื่อเรากดแล้วเนี่ยให้เรากดตรงคำว่า catalog นะครับ ที่เป็นปุ่มสีขาวๆนะ กดไป ด้านล่างเหมือนเดิม โอเคนะครับ เมื่อเรากดเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดคำว่า leave ที่เป็นปุ่มสีออกแดงๆ ด้านล่างได้เลย เรียบร้อยนะครับ มันก็จะจบการโหวตเพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็คือวิธีการโหวตก็มีเพียงเท่านี้แหละ ต่อมาเนี่ยเราก็ลุ้นนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะเนาะ ก็วิธีการรับของฟรีทั้งสองชิ้นก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วย ขอบคุณที่รับชมคลิปจบนะครับ